ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้ง คลิปนี้เราจะคุยกันเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า EdrawMind นะครับในการ วางแผน โดยเฉพาะประยุกต์ใช้สำหรับการตั้งเป้าหมาย หรือการ จัดการเรื่องเวลา ไม่ว่าจะระยะสั้นระยะกลางระยะยาว วันนี้เราจะลองดูฟังก์ชันหนึ่งของแอปพลิเคชันตัวนี้ก็คือ การปรับ structure ของแผนที่นะครับ ให้เป็นแบบที่เรียกว่า right turn time ครับ ลักษณะผังจะเป็นแบบนี้ หมุนไปแบบนี้ ถ้าเรามีของปีถัดไป ผมยกตัวอย่างอันนี้ เคยทำไว้เมื่อปี 2022 นะครับ เราจะทำของปี 2024 ครับ right turn time ความหมายจะเป็นแบบนี้ครับ เขาจะม้วนโค้ง ถ้าเราจะมีเดือนมกราต่อไปเรากด enter นะครับ เราใส่มกราคมเข้าไปอีก เป็นของปีถัดไปนะครับ นี่ครับ ถ้าเรา เพิ่มหัวข้อไปเรื่อยๆ เขาจะม้วนเองอัตโนมัติ ลักษณะการม้วนโค้งแบบนี้นะครับ right turn time ที่เป็น format ครับ วิธีการเพียงแค่คลิกที่ central topic นะครับของ EdrawMind ตัวนี้ แล้วก็มาเปลี่ยน topic format ให้เป็น right turn time เราจะได้ภาพนี้ออกมา ซึ่งถ้าเราไม่ทำเป็น right turn time เราทำเป็น map ธรรมดาก็ได้ครับ ก็เพียงคลิกเขาก็จะเป็น map ธรรมดา แต่มันก็จะดูไม่สอดคล้องกับเรื่องราวหรือคอนเทนต์ที่เรากำลังทำงานนะครับ เรากำลังทำเรื่องของ การวางแผนไปข้างหน้า ผมจะตัดตอนตัวนี้ด้วยการลบทิ้งครับ เขาก็จะหายไปทีละหัวข้อนะครับ ทำยังไงเรามาดูวิธีง่ายๆนะครับ เริ่มจากไฟล์ แล้วก็ไปที่ Winding Timeline ตัวนี้นะครับ Winding Timeline ตัวนี้ 12 เดือน อันนี้เราได้ 3 กด Enter ครับ คลิกที่หัวข้อแล้วกด Enter เขาจะเพิ่มหัวข้อถัดไประดับเดียวกันนะครับ เดือนที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 7 8 9 10 นี่ครับ นี่จะเป็นลักษณะ การใส่โครงสร้างเข้าไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นในแต่ละเดือนจะมี 4 สัปดาห์ วิธีที่จะได้ 4 สัปดาห์มานะครับ ให้เรากด คลิกแท็บนะครับ เมื่อได้แท็บออกมาแบบนี้ ระดับเดียวกันเราจะใส่ เข้าไประดับเดียวกันเรากด Enter ครับ ชมคลิปไปเรื่อยๆก็จะเริ่มรู้คำสั่งแบบง่ายๆ นะครับ หมายถึงรู้ได้อย่างง่ายนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ตัวนี้เป็น สัปดาห์ที่1นะครับ สัปดาห์ที่2 สัปดาห์ที่3 สัปดาห์ที่4ของเดือนนะครับ ที่ผมกำลังพาท่านทำอยู่นี้เป็น ตัวอย่างการออกแบบผัง ถ้าเราปริ้นแบบนี้ออกมาแล้วก็หรือไม่ปริ้นนะครับ สั่งไปเป็น PDF ไฟล์ ไปรวมเป็นเล่มหรือไปทำเป็น e-book นะครับ เป็น Electronic Book ขายก็ได้ครับ พอเราซื้อแอปพลิเคชันตัวนี้มาแล้วอันนี้ยกตัวอย่างว่าเราจะไปทำในเชิงของการเป็นนักเขียนนักพัฒนา ไดอารี่ที่มีความพิเศษหรือเป็น Bullet Journal นะครับ แต่ละสัปดาห์เราก็ควรจะใส่กรอบให้เขาชัดๆนะครับว่าเป็นกรอบสี่เหลี่ยมหรือสมมุตินะครับ วิธีแต่งคือวิธีก็คือลากคล่อมแบบนี้ครับวิธีการนะครับ คลิกเมาส์ลากคล่อมแบบนี้ แล้วก็มาปรับแต่งด้านนี้ได้เลยครับ ว่าเราอยากได้ภาพแบบไหน ครับในสไตล์ของเรา นะครับนี่คือคำว่า artistic ศิลปะแต่ละคน mind map แต่ละคนแผนที่ก็จะต่างกันออกไป นะครับไม่ซ้ำกัน ส่วนผมเลือกเป็นแบบ ลักษณะนี้นะครับเป็น พอเลือกเสร็จเรียบร้อย มันก็ควรจะมีข้างล่างว่างไว้บ้าง กดชิปตามด้วย Enter ชิปตามด้วย Enter ถ้าคลิกผิดมันจะเป็น floating topic นะครับ เดือนแรกก็คือ มกราคมนะครับ เดือนที่2กุมภามีนา ครับ สังเกตว่าเมื่อ ตัวหนังสือมันสั้นเข้า หางมันก็จะหดเข้ามาหดเข้ามา ลากคล่อมทั้งหมดแบบนี้ Ctrl C หรือว่า Copy นั่นเองครับ Copy เสร็จเอานำมาวางที่นี่ครับ นำมาวางได้เลย ที่แทนที่จะเสียเวลาวางเราวางคล่อมทั้งหมด ขออภัยครับทำไม่ได้ได้ทีละอันนะครับ นี่ครับเราก็มาวางแบบนี้ Ctrl V ก็คือการ paste ลงไปนะครับ การทำผังในลักษณะนี้จึงใช้เวลา ไม่นานเลยนะครับ เพื่อให้ท่านเห็นการใช้งานจริงผม ใช้งานกันแบบนี้เลยนะครับ July เดือนนี้ก็เป็นเดือน June ค่อยๆชมคลิปไปช้าๆด้วยกันนะครับ ก็จะทำให้ เราเห็นเทคนิค การทำงานที่สะดวกนะครับ ผังแบบนี้ จะช่วยให้เรา สร้าง template ที่ใช้ประจำนะครับ ได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมกำลังจะใส่ปี 2025 ครับ หลังจากนั้นก็ปรับแต่งพื้นฉากหลัง ได้ตามสะดวกครับ รวมทั้ง เปลี่ยนสิ่งที่เรียกว่าธีม ครับหรือสีนะครับโทนสีต่างๆ แต่ละเดือนเราก็สามารถที่จะเลือก สีที่แตกต่างของแต่ละเดือนได้ อาจจะไล่ไป ที่เข้มขึ้นเข้มขึ้น ครับ แบบนี้ก็ได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการใช้งานที่เรียกว่าเป็น สไตล์ของ Timeline Winding Timeline นะครับหรือถ้าเป็นตัว Structure เขาก็จะเรียกว่าเป็น Right Turn Time นะครับ ก็ วางแผนว่าแต่ละสัปดาห์จะเกิดอะไร หรือมีเป้าหมายต้องทำอะไรนะครับ ถ้าสมมติเป็นเรื่องการเงินจะออมสัปดาห์ที่ 1 ของปี เราก็เพียงแค่กดแท็บนะครับ ก็จะได้ระดับลูกเล็กลงมา มีเรื่อง สาธิตแล้วก็ทำให้ครบเลยครับ มีเรื่องเงิน เรื่องออกกำลังกาย เรื่องสุขภาพนะครับ เรื่องการท่องเที่ยว เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ส่งออกไป PDF หรือกราฟิกที่จะเอาไปใช้ ถ้าเราจะเอาไปใช้ในการ ไปรวมไว้ในเล่มเป็น e-book นะครับ เป็น e-book แล้วก็ส่งออกเป็น PDF ครับ เพื่อเอา PDF นั้นไป เพิ่มหน้ากับเอกสารอื่น เช่นคำว่าเอกสารอื่นหมายถึงว่าเราก็อาจจะทำแบบ แผ่นใหม่ ที่เป็นภาพรวมนะครับ ผมยกตัวอย่างสมมุติว่า เราจะมี ภาพรวมว่าด้วย เรื่องที่เป็นรายสัปดาห์เมื่อสักครู่คือ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่คือปีครับถัดมา ก็แต่ละสัปดาห์ครับแต่ละสัปดาห์ วิธีทำภาพนี้ ก็จะอยู่ในหมวดนี้ครับ อยู่ตรงชื่อคำว่า sector structure ที่เป็น sector นะครับ เมื่อสักครู่เราเป็น structure ที่เป็น right turn ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น sector ก็จะเห็นว่าในแต่ละสัปดาห์เราจะมีเอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้ tracking ครับ กลายเป็น tracker ท่านออกแบบงานของตัวเอง ออกแบบไดอารี่ตัวเองที่ไม่ต้องไป พึ่งให้คนที่เขาขายไดอารี่ หรือ life coach ทั้งหลายครับ ต้องทำแบบนั้นแบบนี้ เพราะสิ่งที่เขาออกแบบนั้นสอดคล้องกับชีวิตเขา แต่ถ้าเป็นสไตล์เราสมมติว่าใน 1 วันนะครับ 1 วันตอนเช้าเรา ใช้เวลาทำอะไร กลางวันเราทำอะไร ถ้าเราทำสำเร็จเราก็ติ๊กถูก ถ้าเราทำไม่สำเร็จก็ใส่วงกลมไว้ยังไม่ได้ทำ afternoon เราจะ ไม่กินกาแฟไม่ดื่มกาแฟเราก็ ถ้าทำสำเร็จก็ติ๊กถูก ตอนเย็นจะออกกำลังกาย ถ้าทำสำเร็จก็ติ๊กถูก ตอนกลางคืนนะครับ เราจะนั่งสมาธิก่อนนอนก่อนพักทำสำเร็จก็ติ๊ก ทำแบบนี้ ทีนี้คำว่าทำแบบนี้ที่ผมพูดนี่นะครับ ไม่ได้แปลว่าต้องปริ้นออกมา มันเปลืองสีต้องพูดอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะปริ้นมันเปลืองสี เรามีปรินเตอร์ขาวดำ เราก็สั่งปริ้นขาวดำได้ครับ เราก็สั่งภาพปริ้น ออกมานะครับ ในขณะเดียวกัน ถ้าเราไม่ปริ้นครับ เราต้องการเอาไปใช้เป็นอีบุ๊ก ครับ เราก็สั่งเป็น PDF นะครับ เขาจะเป็น PDF ออกมา เป็น PDF ไฟล์ ซึ่งตัว PDF ไฟล์นี้นะครับ จะช่วยให้เรานำไปขีดไปเขียนได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมจะไป ใช้ปากกาเขียน ครับ เช่นใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Good Note นะครับ หรือแอปพลิเคชันอื่นๆ ที่ทำงานกับ PDF ตัวนี้ก็จะไปอยู่ใน PDF ไฟล์ เป็นไฟล์ทำงาน ซึ่งเราไม่ต้องทำทุกสัปดาห์ถูกไหมครับ เพราะมันกลายเป็นไฟล์ เราก็ไปเพิ่มจำนวนหน้าให้เท่ากับ 52 สัปดาห์ในแต่ละปีนั่นเองนะครับ แผ่นตัวนี้ก็เหมือนกันครับ แผ่นที่เป็นปีตัวนี้ก็เหมือนกัน แผ่นนี้นะครับ เราสามารถจะเอาส่งออกไปแล้วก็ไป ขีดไปเขียนได้เหมือนกันครับ Export ออกไปนะครับ บอกเขาให้เป็น PDF ในนี้ก็สามารถที่จะนำมา ผ่านไปแต่ละสัปดาห์เราบรรลุเป้าหมาย ที่ตั้งใจบางสัปดาห์ไม่ได้ทำอะไรเลยเนื่องจาก ชีวิตไม่จำเป็นต้องเครียดตลอดเวลาอาจจะเป็นเวลาแห่งการ ตั้งใจว่าไม่ทำอะไร ครับการไม่ทำอะไรก็อาจจะตั้งใจว่าไม่ทำอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นการสาธิตผ่านหน้าจอ คอมพิวเตอร์แต่ถ้าท่านมีแท็บเล็ตหรือ mobile phone นะครับ ก็ยิ่งจะสะดวกเพราะว่าใช้นิ้วทำไฟล์นี้ แล้วก็ การซูมภาพต่างๆตัวหนังสือไม่แตกด้วยนะครับ เป็น PDF ไฟล์ที่คมมากๆเห็นไหมครับถ้าได้งานแบบนี้แปลว่า เราสามารถสร้างผลงานที่เป็นหนังสือขายก็ได้ครับ ก็จะมีแผ่นนี้อยู่หน้าด้านหน้าไดอารี่นะครับแล้วก็จะมี แต่ละสัปดาห์ 4 แผ่นนะครับ นี้เรายังไม่พูดถึงใน 1 วันนะครับใน 1 วันเรายังสามารถทำกราฟิกออกมาได้อีก ก็หวังว่าการประยุกต์ใช้ นะครับการประยุกต์ใช้แผนที่ EdrawMind แอปพลิเคชันตัวนี้จะช่วย ให้ท่านเห็นมุมมองเห็นช่องทางนะครับในการปรับไปใช้ วันที่ แอปพลิเคชันเขาพัฒนาไป เพื่อรองรับทุกความต้องการในเชิงการใช้ชีวิตการทำงาน ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ได้กดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะมาเติมให้ ในทุกเช้านะครับ ถ้าเราเติมให้กันแบบนี้ทุกเช้าแล้วก็เรียนไปด้วยกัน ครบ100วันก็100คลิป100เรื่อง100ไอเดียหยิบไปสักประมาณ 20-80 นะครับหยิบจาก2ไอเดียจาก10ไอเดียก็สร้างการเปลี่ยนแปลงได้แล้ว ครับ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีทุกท่านนะครับ